ยา
ในกระเป๋าใหญ่อะเก็บได้หมดนะว่าจะรู้ล่วงหน้า
คดีแพ่งกับคดีอาญาซึ่ง เรา เขาเรียกว่าหน้าไปประมาณ
เพราะมันเกิดความตกใจ
ไปเพราะแต่
งั้นเราก็ตกใจเปิดตู้เย็นน่าจะหนัก
เสียหายไปเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยมันจะผ่าน
เพราะมันตกใจไง
เดี๋ยวว่าเก็บเสื้อผ้าเพราะว่าของเด็กมันจริงๆอ่ะเขาต้องหนีเอาชีวิตรอดที่แค่ตัวเองว่า
พนักงานอัยการ ก็
อีกสักชั่วโมงหนึ่งล่วงหน้าจะมีไฟไหม้หรือว่าจะมีอุบัติเหตุจะเก็บ
ทำหนังสือ เนาะ รายลักษณ์อักษรมากำหนดประเด็นมา
ต้องมีเหตุต้องมีมูลเหตุนะที่เขาจะสมมติว่าฆ่ากันเลยเหรอหรือยังไง หรือมีเรื่องไม่พอใจอะไรกัน
ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ก็
7 คนนะ
เรื่องคดีความเนี่ย
เขาน่าจะมีแม่บ้านแล้ว
ถามว่า
2-3 คนอ่ะ
ไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการการดำเนินคดีขอให้อัยการ
ประเด็น เราก็ต้อง
ทั้ง
คดีอีกที
ตรวจ
ผ้าเช็ดตัวทั้งของใช้
เนี่ย เพราะว่าไหน
ประเด็นที่หนึ่ง
มันได้แค่ถึงไฟ
ประเด็นที่สอง
นะ
ข้อพิพาทใน
ถ้าสมมุติว่าไม่มีเด็กที่อยู่ในหอนั้นอ่ะ
ครับ ก็ ต้องกำหนดประเด็น
อันนี้
ชาวบ้านนะ
ใช่เราต้อง
เวลา
คือประเด็นที่หนึ่งคือเราก็มันก็ต้องมีตาม
ก็หลังจากนี้ก็คงจะชาวบ้านอาจจะต้องไปผมเข้าใจเนาะถึงวันนี้3 เดือนแล้วก็ยัง เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะต้องเขียนมาเลยเป็นข้อข้อ
ได้ เพราะ ถ้าผ่านชั้นอัยการไปแล้วมันจะไม่ได้ละสอบเติม
ไม่ค่อยเคลียร์เขาก็เลยแบบยิ่งตั้งคำถามเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่
ครับ
วันนี้ที่เรามาที่อัยการนี้เราอยากรู้เหตุผลที่ ลุงของเรา ที่โรงเรียนวีปะเป้าพิทักษ์เกียวโดนไฟไหม้เนาะแต่เขาบอกว่า ไฟออนละลายแต่พ่อแม่ผู้ปกครองอ่ะตั้งแต่เขา โตมาขนาดนี้ไม่เคยมีไฟออนละลายที่ไหนพ่อแม่ผู้ปกครองอ่ะ รู้สึกอยากคาใจอยู่ค่ะ ตอนนี้อยากให้ว่าเขามาตัวให้ดีแล้วก็ไฟอ่ะถ้าสมมติไฟออนละลายอ่ะ พ่อแม่ผู้น้องเขาก็กลัวเขาก็ไม่กล้าใช้ไฟ ถ้าไฟออนละลายจริงไฟที่จะเสียจริงๆนะจริงๆต้องไฟต้องมีพี่รู้แต่ไฟไม่เป็นไรแล้วแม่บ้านเขามาว่าไฟไม่มีพี่รู้อะไรเลย แต่ที่สงสัยที่สุดว่าช่วงเวลาที่แม่บ้านอ่ะกลับบ้านนั่นอ่ะ ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย ลุงของเราตั้ง17 คนมันเสียชีวิตหมดเลยช่วยไม่ได้สักคนเลย ตอนนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองอ่ะ สงสัยไม่ใช่ไฟในออนไลน์อ่ะ
คิดว่าน่าจะเกิดจากอะไรอ่ะ
น่าจะเกิดพวกบ้านพึ่งอ่ะ เพราะว่า แล้วไฟจะมาเรียกละลายช่วงเวลาที่แม่บ้านกับบ้านเราปิดเทอมได้เทอมหนึ่งอ่ะไฟไม่เป็นไรอ่ะ ลูกเราเพิ่งเปิดเทอมได้แค่2 อาทิตย์อ่ะ ไฟจะมาละลายช่วงนั้นอ่ะเพราะว่าเราตั้งแต่เราโตมา ไฟไม่เคยละลายเราเปิดไฟ1 วันแล้วก็1 คืนไว้ไฟก็ไม่เป็นไรเลย พ่อแม่ผู้ปกครองไม่เชื่อค่ะ
กระบวนการต่อจากนี้คือก่อนที่อัยการจะมีความเห็นเนี่ยตอนนี้สำนวนจากพนักงานสอบสวนมาละที่อัยการนะ ทีนี้อัยการก็เราก็มาพบอัยการเพื่อที่จะ ขอให้อัยการได้มีการพิจารณา คดีนี้อย่างละเอียดรอบคอบนะฮะเพราะฉะนั้นในขั้นตอนต่อไปทาง ชาวบ้านเองเนี่ยกลุ่มชาวบ้านเราจะทำหนังสือขอความเป็นธรรมมาถึง อัยการจังหวัดเพื่อจะขอให้อัยการจังหวัดเนี่ยพิจารณาโดยละเอียดรอบคอบจริงๆนะครับเพื่อจะไม่ตกประเด็นแล้วก็เราจะสรุปประเด็นที่จะต้องที่จำเป็นจะต้องที่เราติดใจสงสัยนะฮะว่าควรมีการสอบสวนเพิ่มเติมพยานหลักฐานในประเด็นใดบ้างเนี่ยเราก็จะทำหนังสือมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
จริงๆเนี่ยการทำหนังสือขอให้ตรวจสอบพยานหลักฐานอะไรมันก็คือหนังสือร้องขอความเป็นธรรมนั่นเองไม่มีอะไรนะเพื่อให้อัยการพิจารณาคดีแบบ รอบคอบสำนวนคดีเนี่ยนะเป็นคดีที่ประชาชนสนใจนะเป็นคดีเนี่ยแล้วก็เมื่อมีตรงนี้มาเราก็จะตรวจสอบข้อเท็จจริงมาเสร็จปุ๊บเราก็ ขั้นตอนของไปตามระเบียบการดำเนินคดีของเราต้องเสนอตามลำดับชั้นถึงท่านอธิบดีเพื่อพิจารณาสั่งเนี่ยมันก็ จะผ่านขั้นตอนไม่ใช่ผมสองคนสั่ง นะ